สวัสดีครับ เหนื่อยไหม ร้อนไหมเนี่ย เห็นหลายคนมาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมครับ ฝั่งนี้อย่ายอมครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ได้เจอแฟนๆเยอะขนาดนี้รู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับ อยากจะลดความตื่นเต้นตัวเองสักหน่อยนิดนึง ขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
คนบางคนได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ อย่างที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคนไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ เพียงแค่เธอเท่านั้นเลย ที่ฉันต้องการอยู่ตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ อาจไม่เพราะเท่าไร แต่คนหนึ่ง อยากให้เธอได้ฟัง อาจไม่ได้บอก คำว่ารักแต่เธอคงรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ
พร้อมกันครับ
ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ
ขอบคุณครับ จริงๆก็มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อกันหรือยังนะครับ อย่าเพิ่งรีบเบื่อนะครับ เพราะว่าเพลงมันก็มีอยู่แค่นี้ครับผม ครับ ขออนุญาตเล่าชีวประวัตินิดนึงก็ได้ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยก็ จริงๆผมจบมาแล้ว2 ปีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็น โอกาสอันดีที่ได้รับปริญญาอย่างเป็นทางการครับทุกคน ก็ ดีใจมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ผมเชื่อเลยครับว่า คณะเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคณะหนึ่งที่ จบยากมากๆแต่ว่าวันนี้ เราทำสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆเนี่ย ผมเรียนข้ามชั้นมา1 ปี คือผมไม่ได้เรียนม.6 ตอนนั้นผมเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาครับตอนม.5 แล้วก็กลับมาเนี่ยปรากฏว่าจะกลับมาที่โรงเรียนปรากฏว่าไม่มีเพื่อนเหลืออยู่เลยเพื่อนทุกคนก็ย้ายไปเรียนที่นู่นที่นี่บ้างเรียนต่างประเทศบ้างเราก็เลยกลัวจะไม่มีเพื่อน ก็เลยหาทางที่จะทำยังไงที่จะเข้ามหาลัยซะเลย จะได้ กลัวไม่มีเพื่อนแค่นั้นนะครับ แล้วก็ พอไปเรียนเทอมแรกเนี่ย ถึงกับงงเลยครับว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไร เพราะณวันนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรครับ แล้วก็ เทอมแรกเนี่ยที่ เกรดออกมาเนี่ยคือต้องบอกเลยจริงๆคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยยังไม่รู้ด้วยนะครับว่า ผมมีได้ F ตัวหนึ่งครับเพราะนั้น <laughs> อันนี้ก็ คือเรื่อง ที่มาบอกตอนหลังเลยกันนะครับว่า เทอมแรกเนี่ยเกรดไม่ค่อยดีเลยครับแต่ก็พยายามตั้งใจครับแล้วก็เรียนพิเศษเยอะมากๆตอนนั้นคือเราเรียนพิเศษเยอะกว่าเรียนในห้องอีกเพราะว่าเราตามเพื่อนไม่ทันเลยคือความรู้ของม.6 ของผมไม่มีเลยนะตอนนั้นแล้วก็ พอได้ไปเรียนเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะตามเพื่อนให้ทันแล้วก็อยากทำเกรดเทอมต่อไปให้ดีก็เลยตั้งใจเรียนแล้วก็มีเพื่อนที่ดีด้วยครับที่คอยช่วยผม support ผมในการเรียนด้วยครับก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับ แล้วก็ จริงๆแล้ววันนั้นเนี่ย ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าทำไม คุณพ่อถึงตัดสินใจ ผมเรียนเศรษฐศาสตร์ครับ พอจบมาแล้วคือผมต้องบอกเลยว่า มันสามารถนำประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้มากจริง เพราะว่าการเข้าใจถึงเศรษฐศาสตร์นี่มัน คือภาพที่กว้างมากๆเหมือนที่ทุกคนรู้ครับแต่ว่าพอเราเข้าใจภาพกว้างๆเราก็จะเข้าใจภาพเล็กๆที่อยู่ในนั้นมากขึ้นครับมันก็สามารถเอามาใช้กับชีวิตประจำวันและก็งานของเราได้ด้วย ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะครับ อยากจะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่คอย support คอยสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็คอยแนะนำเราในทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเลยคือไม่ว่าจะเรื่องอะไร ทั้งครอบครัวของผมเนี่ยจะ support แล้วก็อยู่เคียงข้างทั้งพี่น้องของผมด้วยครับ อาม่าด้วยนะครับผมอากูด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่มีโอกาสได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นและก็สมบูรณ์แบบนี้ครับ ทุกคนเชื่อไหมครับ ยังไม่ได้บอกเลย ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเคยได้ยินคำอยู่คำหนึ่งครับ มันคือคำว่า unconditionally love ครับ ตั้งแต่เด็กเนี่ย ผมไม่เคยเชื่อเลยครับว่าคำคำนี้มันมีอยู่จริง แล้วมันจะเป็นไปได้ครับ แต่วันนี้2 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่า คำคำนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นจริงแล้วครับสำหรับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่คอยอยู่เคียงข้างผมคอย support ผมในทุกเรื่องคอยให้กำลังใจผมไม่ว่าผมจะเจอเรื่องดีเรื่องไม่ดี ทุกอย่างทุกคนก็ยังคอยอยู่เคียงข้าง คอยอยู่ด้วยกัน ไม่ทิ้งไปไหนครับ รักมากกว่าครับ ขอบคุณทุกคนมากครับคือ ตั้งแต่เด็กเราไม่เคยคิดเลยครับว่าเราจะถูกรักด้วยคนมากมายขนาดนี้ครับ วันนี้ ทุกคนทำให้ผมเห็นไม่ว่าคนที่อยู่ที่นี่หรือคนที่อยู่ทางบ้านก็ตามครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้ ทุกคนอาจจะต้องลำบากอาจจะต้องเหนื่อยต้องเดินทางมาไกลนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ จะสามารถมอบความสุขให้ทุกคนได้อย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็ อะไรนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่เดินทางมาไกลบางคนอาจจะเดินทางลำบากหน่อยนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ข่าวว่ามีแฟนต่างชาติเยอะด้วยใช่ไหมครับวันนี้ Any international fans? I just want to say that I'm very much honored for you guys for being here, and I feel glad and grateful by to be loved by a lot of fans, especially international fans. As I said earlier, that I have never thought that one day I will be loved by many international fans or even Thai fans. I will try my best to improve myself, and I will try my best to live up to your expectations and <laughs> every time I work, I just realize that I want to make you guys happy, and when you guys happy, you guys also make me happy too. So please stay happy all the time. Yeah. I love you guys so much, and thank you for today. Thank you for being here. Thank you for flew over the world, I don't know, over the countries and come here. If I had a chance one day, I will fly to your country and see you guys. I hope we have that one day again until we meet again. Thank you. ครับ
ไม่ใช่แค่วินคนเดียวนะครับ ที่ ภูมิใจในพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนก็ภูมิใจในวินเช่นกันครับ
ขอบคุณมากครับ
และในวันนี้นะครับ พวกเราทุกคนก็ พร้อมใจกันครับที่จะทำบางสิ่งให้กับวินนะครับ เดี๋ยวให้วินหันหลังนะครับแล้วดูจอครับ
จากวันที่พบเธอ